สวัสดีครับพบกับกาย dekcooking นะครับครัวอาหารทำง่ายสไตล์เด็กหอครับ วันนี้กายมีเมนูกรอบทำง่ายๆตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะชวนทุกคนเนี่ยไปลองทำกันฮะไม่ใช่หมูกรอบไก่กรอบอย่างที่เคยทำมานะฮะแต่เป็นปลาหมึกนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยทำปลาหมึกกรอบเนี่ยก็คือทำปลาหมึกชุบแป้งทอดหรือเปล่าครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยปลาหมึกชุบแป้งทอดก็ยังไม่ใช่หมึกกรอบนะครับเพราะว่าอันที่กรอบจริงๆอ่ะมันคือตัวแป้งไม่ใช่ที่เนื้อปลาหมึกแต่วันนี้ที่กายจะพาทำเนี่ยเป็นปลาหมึกกรอบแบบกรอบจริงๆถึงเนื้อปลาหมึกนะครับและที่สำคัญเลยอ่ะเราไม่ได้ใช้แป้งกรอบเลยด้วยเดี๋ยวเราลองไปทำกันนะครับกับปลาหมึกทอดกรอบสูตรไม่ใช้แป้งกรอบจนถึงเนื้อในเลยฮะเป็นเมนูที่ไม่มีขายที่ไหนเลยนะครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่ครัว dekcooking ครับ สำหรับวัตถุดิบในการทำปลาหมึกทอดกรอบนะครับกายเลือกใช้หมึกสายหนึ่งกิโลนะฮะสาเหตุที่กายใช้หมึกสายเนี่ยเพราะว่าเป็นปลาหมึกเนื้อบางนะครับผิวหนังค่อนข้างบางเวลาเราไล่น้ำไล่ความชื้นออกไปเนี่ยมันจะทำได้ง่ายครับแต่ถ้าไม่มีหมึกสายเนี่ยก็สามารถใช้หมึกประเภทอื่นก็ได้นะเช่นพวกหมึกกล้วยหรือว่าหมึกกระตอยนั่นเองนะฮะขั้นตอนแรกให้นำปลาหมึกไปลวกให้สุกก่อนนะครับ รวนให้ผิวปลาหมึกตึงๆนะครับไม่เกิน สามถึงสี่ นาทีเนี่ยก็สามารถเอาขึ้นได้เลยครับ เมื่อลวกเสร็จเรียบร้อยนะฮะให้นำปลาหมึกเนี่ยไปน็อกในน้ำเย็นทันทีนะฮะเพื่อรักษาสภาพเนื้อดั้งเดิมของปลาหมึกไว้นะครับ นำปลาหมึกนะครับไปพักไว้ในภาชนะนะครับทิ้งให้โดนอากาศประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะให้ผิวแห้งๆนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันครับ นำปลาหมึกเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอันนี้กายใช้ไฟอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับระยะการอบอยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีครับ หลังจากที่เรานำปลาหมึกเข้าไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเราจะได้เนื้อปลาหมึกที่มีความแห้งตึงนะครับเพราะเราไล่ความชื้นออกไปหมดแล้วฮะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำปลาหมึกเนี่ยไปทอดในน้ำมันนะครับเพื่อที่จะมีความกรอบมากขึ้นครับ เทคนิคการทอดให้กรอบนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนถึงจุดเดือดเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจึงค่อยเบาไฟลงนะครับแล้วค่อยนำปลาหมึกเนี่ยนำไปทอดในน้ำมันครับ ทอดจนเนื้อปลาหมึกเป็นสีเหลืองหอมสวยแบบนี้นะครับก็สามารถตักยกขึ้นมาได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีความพองความฟูนะครับ เห็นไหมฮะนี่โอ้ยเห็นไหมใครจะคิดว่าปลาหมึกเนี่ยมันถ้าทำได้กรอบได้เหมือนหมูกรอบเลยนะคนอาจจะถามว่าเอ้ยกรอบจริงเปล่าจกตาเปล่าครับนี่เดี๋ยวลอง test การชิมให้ดูเลยนะ อืม เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ sound effect นะอันนั้นคือเสียงกรอบจริงๆนะคือมันกรอบแบบกรอบมากนะฮะลองมาทำกันดูได้นะครับสำหรับหมึกกรอบทอดกรอบตัวนี้นะฮะนี่เป็นสูตรที่ไม่ได้ใช้แป้งเลยนะครับกายคิดว่าเมนูเนี่ยไม่มีขายแน่นอนครับเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าการที่เอาไปต้มเอาไปอบไล่ความร้อนเนี่ยเนื้อปลาหมึกเนี่ยมันมีการหดตัวค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นมันไม่ค่อยคุ้มจากการที่เอาไปทำขายสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าทำกินเองเนี่ยกายเรียกว่าเป็นเมนูหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามวันนี้นะครับแล้วมาดูครั้งหน้านะครับว่ากายจะพาทำเมนูอะไรนะครับกับครัว dekcooking เมนูอาหารทำง่ายสไตล์เด็กหอครับหรือถ้าใครมีเมนูอะไรแนะนำก็ส่งกันได้ครับทักเข้ามาได้เลยนะครับสามารถติดตามกายได้ที่เพจ Facebook dekcooking หรือบน YouTube dekcooking Channel ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสวัสดีครับ